พี่น้อง
เขาเหมาเป็นบ่
อิหยังอ่ะ
เพราะตั้งแต่เขาเหมาอันเขาเหมาของมาแจกกันบ่
เกิดหยังคืน
วันนี้ไม่ยึดตัวเอาของ
เกิดหยังคืน เกิดหยังคืน
พี่แจ็คกี้ถือเลขหกแสน
ปาดปาดเกือบล้าน พี่น้องไม่ไอ้แจ็คกี้หมานเกือบล้าน แจกน้ำคอยเอาได้มันบ่นี่
เอาได้เอาได้
อ๋อ
เอาสองอันเลยบ่ เออครับ
ขอบคุณค่ะข่อยกับไทยเฮือนเด้อนี่ ปาดพี่น้องไม่ไอ้แจ็คกี้หมาน ขอบคุณซอแจ็คกี้ต้องเอิ้นซอด้วยนี่ มันบ่แม่ตรง
ต้องเอินซ้อแล้ว
ปาด
เจ้าว่าเขาเจ้าว่าเขาไปเฮ็ดบุญนี่หยังเขาถือเลขห้าแสนหกแสน
บ่แม่นเราขายให้ ขายให้ขายหน้ามาบุติ <laughs> ปาดหมานข้างหมานแน่พี่น้องซอแจ็คกี้หมานมื้อนี่
สมกับเล่าหาทำออกทำบุญ
เออ โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยหมาตะวันยาพรนี่ละ
เนาะ
หมาตะวันยาพรนี่ละ
บ่ได้พ่อเลขออกฉันปราบเลยบ่ได้พ่อเลขเลขออกแล้วฉัน รถแน่นมันจะพ้นฉันวาง
<laughs>
แปด
พี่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  เอาแล้วเอาแล้ว
ออกฮอดห้าสี่โตห้าแปด
ป้าสอแจ็คกี้ด้วยนี่
ขอบคุณซ้อแจ็คกี้นะครับ
ซอแจ็คกี้ซอแจ็คกี้ พี่น้องเอ้ย
อันทุ่มไทย
ใส่หลับ
หัวหน้าไปได้สิ
เจ้าของเราอยู่ใส่ เอาแม่เขาให้เอาคู่ละขวด
เอายึกยักบ่ได้เด้เออาบ่ได้เด้
เออ
ออกไปอย่างนี้ออกไปขายพี่น้อง
ปาด เข้าไปขาย
วงนี้น่ะวงนี้เออาบ่ได้เด้มิแต่
คักเนี่ย พี่น้องเอ้ย
วงนี้รัก
โพดโพโพดโพโพดโพด
รักบ่ได้เขามีกล้อง
คักซาคักซาเอาเจ้าของเราไปใส่
เจ้าของยางไปพูดแล้ว
บ่ โอ้ยพี่น้อง ฮันเด
โอ้ยอันนี้ก็เอาน้ำ
ฮันเด
อยู่ใส่บ่ทันได้อยู่
<laughs> รักษาผลประโยชน์อ้าวเหยียบตีนกัน พี่น้องพี่น้อง ไปนำหาซอแจ็คกี้ก่อน ไอ้าย ป๊าด ตั้งซื้อให้ใหม่ได้นี่ ซอแจ็คกี้
จ้า
ป๊าดปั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 ด
เป็นซอกครับเนาะ
เจ้ามือคักมาแน่แท้ เจ้ามือคักคือแน่แท้
อาจจะตื่นซื่อๆดอก
เล่าอันเล่าเลี้ยงน้ำมันคนเบิดว่องหุ่นเด้พี่น้อง
ได้น้ำเขาบ่ล่ะเอาไป
กะจังว่าหมาขี่รถกะจังว่า <laughs> จังได
ทั้งสี่
สี่ตัว เออ เป็นแต่อยากหัวหายยังวะ
สอนเนาะ
บัดนี้
คนมักซื้อเลขก็จะ
เออ จังว่านี่แหละเอายินดีด้วยค่ะ ยินดีด้วย
คือฉันเนี่ยที่ฉันคืนเนาะแล้วได้นั่น
คุ้ม
ได้ป้ายขาวไป
คุ้มคุ้มเทินไปนี่
บ่ว่าบ่ทันได้
<laughs>
มันได้ทุนขึ้นอยู่
อิ๊ว